สำหรับคลิปนี้ครับก็มีคำถามถามมา ว่า กรณีที่ว่า ส่งเกียร์มาให้ผมทำส่งมาแต่เกียร์นะฮะถามว่าเอาแล้วช่างโอ มั่นใจได้ไงว่า ส่งมาทำแล้วส่งกลับไปใช้ได้ ไม่มีผิดพลาด คือผมจะมีวิธีเช็คของผมนะครับว่า คือเกียร์แต่ลูกเนี่ยผมต้องเช็คก่อนตลอดอยู่แล้วว่าก่อนจะส่งไปว่าใช้งานได้นะไม่ใช่ว่าทำแบบประกอบรื้อๆใส่ๆมั่วๆงั้น ซึ่งมันก็มีวิธีของผมต่างหากเลยผมก็คิดผมเองนะฮะ คือเราหลักการของมันคือ เกียร์ออโต้ใช้แรงดันน้ำมันเป็นตัวจับจุดคลัตช์ นะครับ นั้น เราก็มันก็ต้องมีลายน้ำมันเพื่อเข้าชุดลูกสูบ สั่งส่งจากชุดวาล์วบอดี้ พอเราประกอบ ชุดลูกสูบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องอัดลมเข้าทางลายน้ำมันได้เพื่อให้ ลมก็แทนที่น้ำมันไปอัดชุดชัดชุดนั้นว่ามันจับไหม ถ้าจับโอเคปั๊บปั๊บโอเคนั่นแรงดันใช้ได้คือไม่รั่วถ้ารั่วแล้วมันจะพุดมันจะไม่ดันไม่ขยับ แล้วก็การประกอบ ชุดเฟืองชุดอะไรต่างๆเนี่ยคือเกียร์ ชุดเฟืองเกียร์อะไรพวกนี้มันจะผิดพลาดไม่ได้ คือมันบังคับ ถ้าชิ้นนี้ผิด ชิ้นต่อไปจะใส่ไม่ได้ มันจะเป๊ะๆหรือว่ามันจะขัดๆอย่างเงี้ย ผมจะดูรอยดูอะไรทิศทางมันซึ่งการประกอบน้อยมากที่จะผิดพลาด วิธีการเช็คผมจะให้ดูนะครับ เริ่มแรกก่อน เราก็ต้องหาทางทิศทางอันนี้คือชุดวาล์วบอดี้เนี่ยมันจะส่งลายน้ำมันมาเข้าชุดคลัตช์นี่ มันก็ต้องมีช่องทางเข้าอันนี้เราเห็นอันนี้คือช่องหนึ่ง นี่ช่องหนึ่ง สามรูนี่คือช่องของที่น้ำมันเข้าชุดวาล์วบอดี้ แต่ละชุดคลัตช์แล้วเราจะรู้ได้ไง เราก็จะใช้วิธีการอัดลม ตากล้องนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้คือเราก็หารู เล็งรูมีรูไหนบ้างเราสังเกตชุดคลัตช์ได้ดี เริ่มจากอันนี้ก็รูนี่เราก็ต่อหาท่อยางต่อสายลมมาอัดดูรู มันทำงานไหมเสียงดังฟังเสียงเอา นี่ถ้ามันดันก็ ฟังเสียงครับ นี่คือจับ นี่คือไม่รั่วถ้ารั่วมันจะพูดไปเลยอย่างนี้ ชุดนี้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ ชุดนี้ ฟังเสียง อยู่ข้างในมันจะมองไม่เห็นให้ฟังเสียงเอาอย่างนี้ใช้ได้ไม่รู้ถ้ารวมมันจะฟูดฟูดไปเลย มันก็มีกี่ชุดมีกี่ชุด ชุดนี้ชุดหนึ่ง เนี่ยฟังเสียงปุ๊บ มันอยู่ด้านใน แรงดันดีมาก แล้วก็หมุน ไม่ติดไม่ขัด อันนี้คือ เช็คแล้วชุดคลัตช์โอเคปกติผ่านแล้วต่อไปก็ชุด ต่อไปก็เป็นชุดวาล์ว body นะ ไอ้อย่างวาล์ว body เนี่ยเช็คไม่ยาก คือเราดูลายน้ำมันเงี้ยแล้วก็มันจะมีวาล์วอยู่ คือเราต้องเขี่ยหาเหล็ก ไขควงอะไรเขี่ย วาล์วทุกตัวต้องไม่มีการติดขัด นะมันต้องเวลาน้ำมันผ่านมามันต้องมีการติดขัดมันต้องไปปุ๊บน้ำมันดันชุดนี้วาล์วเปิดเพื่อปิดชุดนี้ไปชุดนี้อย่างเงี้ย มันจะได้ปิดเปิดเงี้ย ต้องมีการติดขัด พอไม่ขัดแล้วน้ำมันโล่งก็ไปได้ต่อไปอีกชุดนึงก็คือ ถ้าเป็นไฟฟ้าจะมี solenoid พวกนี้ควบคุม ไอ้ตัวนี้ก็เช็คไม่ยาก นะ ไอ้ตัวนี้เราก็ ใช้มิเตอร์ วัดค่าความต่อเนื่อง ปึ๊บถ้าอย่างนี้โอเคไม่เสียใช้ได้ ไล่ทุกตัวเหมือนกันไหม ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเสีย มันก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ซ่อมแซมไปผมถึงก็รับประกันว่าเกียร์ที่ผมทำทุกลูกผมเช็คหมดแล้ว นะโอกาสผิดพลาดเป็นไปได้น้อยมากที่จะพลาดที่ผมนะครับ ส่วนมากที่กลัวพลาดเลยคือ ระบบเกียร์ออโต้เนี่ยหลักการทำงานของมันเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นระบบใช้แรงดันน้ำมัน มันก็การทำงานก็คล้ายๆกับระบบเบรก ที่ห้ามล้อแล้วนะครับ เวลาเรารื้อระบบเบรกมาล้างมาเปลี่ยนชุดซ่อม เราก็ต้องไล่น้ำมันถูกต้องไหมครับ เกียร์ก็เหมือนกัน เราต้องไล่น้ำมันทีละชุดคลัตช์ชุดคลัตช์ไปไม่ใช่ว่าเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บวิ่งได้เลย มันก็ต้องไล่ก่อนไม่งั้นเกิดช่องว่าง นี่คือปัญหาที่เจอแล้วการก็ตีกลับมา แล้วก็คือจะโยนต่างคนต่างโยนความผิดให้กันน่ะ แล้วก็จะโยนว่าช่างประกอบไม่ถูกบ้างไม่ดีบ้าง ส่วนมากจะเจออย่างนั้นนะฮะ แต่คืองานทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยคือนะผมรับประกันว่าเคเงี้ยที่ผมรับประกันเป็นปีเพราะอะไรวะผมมั่นใจว่าผมทำไม่พลาดเนี่ย จะพลาดคือการแบบ running การ reset ระบบคือการไล่น้ำมัน ตรงจุดนั้นมากกว่า ว่าไอ้อย่างเงี้ยประกอบเมนูอย่างเงี้ยผมจะอัดลงทุกชุดทุกชุดว่าโอเคนี่นะผ่านนะผ่านนะงานจะจบอย่างนี้อยู่แล้ว ระบบไฟอ่ะเช็คแล้วมิเตอร์อ่ะสายไฟไม่ขาดนะมิเตอร์จับหัวท้าย ตัวน้อยเช็คแล้วโอเคไม่เสียถ้าเสียเรารู้ค่าจะไม่ได้ นะวาล์วชุดวาล์ว body ไม่มีการติดขัดโอเคก็ผ่าน มันก็ไม่มีอะไร ที่เหลือคือพอไปประกอบชุดในรถ เติมน้ำมันใส่ ต้องมีการ run-in ติดเครื่องคือไล่ระบบเหมือนกับเราไล่ระบบลมเบรกทีละล้อทีละล้อครบ4ล้อ ไล่ฟองอากาศออกเกียร์ก็เหมือนกันมี4เกียร์แล้วก็ไล่4เกียร์ นี่คือระบบมันที่พลาดก็คือเราพลาดจุดนี้แล้วถามว่าทำไมเกียร์เชิงกง ไม่เห็นต้องไล่เลย เพราะเกียร์เชิงกง มีน้ำมันคาอยู่ นะฮะไอ้อย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรห้องว่างคือหายหมดผมแห้งหมดกิ๊กๆเลยผ่าอย่างเงี้ยคือไม่มีน้ำมันแล้วไอ้ที่เห็นนี่คือว่าเอามาหล่อลื่นการโอลิงขาดอะไรพวกนี้เฉยๆแต่ในนี้ไม่มีน้ำมันเลยเราต้องเริ่มไล่ใหม่หมด นะที่พลาดกันครับ คือจุดนี้ไม่ใช่การประกอบ ส่วนมากการประกอบช่างทุกคนนะช่างซ่อมเกียร์ออโต้น้อยคนนักที่ว่าจะประกอบผิดพลาด คือประกอบผิดอ่ะคือจะใส่ไม่ได้ มันจะไม่ลงตัว ทุกอย่างมันจะผิดมันผิดรูปผิดแบบอ่ะอย่างแค่ไอ้ตัวเนี้ย มีสูงมีต่ำเนี่ย มันลักษณะทำมีสูงต่ำมีสปริงสองตัว สปริงไม่เท่ากันแล้วใส่ยังไง เอาง่ายๆอ่ะ มีสูงมีต่ำเพราะอะไรสปริงสั้นยาวไม่เท่ากันแล้วใส่ยังไงถึงถูกคือทุกอย่างมันจะลงตัวเป๊ะมันจะบังคับ จะให้ดูนะครับคร่าวๆ หงายท้องแล้วถอดยากเลย เดี๋ยว หาทางปิ้นหน่อย อย่างนี้เอาแค่ชุดที่พอ ให้สังเกตดีๆนะฮะ บ่าตัวในเนี่ยมันตื้นลึกมันก็ไม่เท่ากัน สปริงมันก็ยาวไม่เท่ากัน ความถี่ความห่างมันก็ไม่เท่ากัน นั่นคือเหตุผลคือแต่ถามว่าไอเนี้ยมันใส่ก็ได้ไหมใส่ได้ใส่ได้ตรงไหนใส่ก็ใส่ได้แต่เราก็ดูหลักความเป็นจริงว่า สังเกตพิจารณาว่าเนี่ยสปริง ทำไมตัวนี้ถี่ตัวนี้ห่าง มีสองตัว แล้วทำไมไอตัวสุดท้ายถึงมีตัวเดียว เพราะอะไรแล้วก็พิจารณาและรูนี้ ทำไมตัวนี้บ่าตื้นลึกทำไมบ่าตื้น แล้วสปริงจะอยู่ยังไง มันลึกลึกแล้วก็เอายาวใส่ลึกตื้นติดนี่ แล้วก็ดูชุดไอ้นี่ก็มีเลขบอก ความสูงเท่ากันไหมถ้าเท่ากันก็โอเคแต่สังเกตดีๆมันจะไม่เท่า ดูดีๆครับ นิดหนึ่ง เบอร์6อยู่นี้เบอร์5นี่5ตีวินมิลหนึ่งลักษณะเป็นอย่างนี้ คือการพิจารณาสังเกตและตัวนี้นี่ ที่ทำหายบ่อยเวลาล้างเกียร์ เราต้องพิจารณาสังเกตมันมีหน้าที่อะไรผมที่ถามผมว่านี่คืออะไร ยาวมา2 เซน กลมอยู่ตรงไหนครับ มันต้องมีหน้าที่ของมัน ทุกอย่างจะแมทกันหมดนะนี่คือจะบอก การผิดพลาดการประกอบมีน้อยมากผมจะเช็คทุกอย่างแล้วก่อนจะส่งทุกลูก จึงมั่นใจเลยว่าเกียร์ที่ผมส่งไปนั้นโอเค 80 90 ถึง 100% เลยทีเดียว ที่เหลือคือปัญหาคือท่านต้องไปทำการไล่อากาศไล่น้ำมันเอง เหมือนเราก็รื้อสู่เบรกเนี้ย เรารื้อเบรกปุ๊บทำไมเราต้องไล่เบรกถ้าไม่ไล่เบรกเบรกไม่อยู่ นี่ก็เช่นกันไม่ไล่อากาศมีฟองอากาศอยู่ใน ชุดคลัตช์ก็ไม่จับ เมื่อไม่จับมันก็มีการลื่นเกิดขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมีการลื่นเกิดขึ้นก็ ส่วนมากก็จะเป็นพอจับไม่อยู่ก็ ลักษณะออกอย่างนี้ แล้วก็โยนมาให้ช่างว่าโอ้ยช่างประกอบไม่ดีผิดพลาด ทั้งที่ อย่างนี้คือเหตุผล นะคืออธิบายกันให้เข้าใจ คือไม่ต้องห่วงเลยว่าเกียร์ที่ผมทำไปแต่ละลูกเนี่ยจะมีปัญหา คือผมกล้ารับประกันว่าชัวร์ ผมไม่ได้ทำแค่ลูกนี้ลูกแรก หรือว่า10ลูกแรก ผมทำมันเป็นร้อยลูกเป็นพันลูกแล้ว จนว่าผมรู้หลักการทำงานของมัน ผมสามารถรื้อออกมาผมสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ตัวนี้เสีย ผมเห็นว่าชุดคลัตช์ที่ไหม้ ไม่ใช่ว่าปิดแค่คลัตช์แล้วจบนะ ผมก็ต้องหาสาเหตุว่ามันไหม้เพราะอะไร มันสาเหตุอะไรจะเป็นถึงไหม้ ทำให้ชุดคลัตช์ไหม้มีไม่กี่จุดมีไม่กี่อย่างแล้วก็ไล่หาไปต้นต่อไปเจอ นั่นคือเหตุผล แล้วสมมติระบบไฟโอเคผมเช็คที่เกียร์เรียบร้อยว่าโอเคผ่าน ถ้ามันมีเป็นระบบไฟปัญหาคือมีไฟโชว์มาปุ๊บมันเนี่ย ผมก็ต้องให้ทางเจ้าของรถอะ ไปไล่ที่รถ ว่าเป็นที่กล่องหรือเปล่ากล่อง CTM สั่งจ่ายหรือเปล่า นั่นคืออีกประเด็นหนึ่ง นะครับเราก็ต้องพิจารณาวิเคราะห์เพราะมันเป็นระบบ มันสัมพันธ์กันหมดนะทุกอย่างนะทั้งรถทั้งเกียร์ เราต้องนึกถึงความเป็นหลักความเป็นจริงให้มันให้ดี นะนี่คือเหตุผล ถ้าเราจับจุดมันได้ก็จะง่ายขึ้นงานนะ มันจะบอกเราเอง ผมสามารถรู้ว่าไอ้เกียร์ลูกนี้ ผู้หญิงขับหรือผู้ชายขับ รู้ขนาดนั้นวัยรุ่นหรือว่าคนแก่รู้ขนาดนั้น เพราะหลักฐานมันจะฟ้องมันชุดที่เสียหาย มีอยู่เคสนึงที่ว่า ร่องคลัตช์ เคียวร่องคลัตช์ตรงเนี้ย มันแหว่ง หายไปเลย อาการนี้เราก็รู้ว่าโอ้ เกิดจากการกระชากอย่างรุนแรง ซึ่งการขับรถกระชากนั้นไม่ใช่ผู้หญิงแน่ ไม่ใช่คนแก่แน่ ต้องเป็นวัยรุ่น แล้วก็ที่จะกระชากรถก็ต้องว่าต้องคงจะทำเครื่องมา นั่นผมรู้กันนะผมก็โทรถามว่าจริงไหมเขาอ้าวช่างรู้ได้ไงไม่เห็นรถส่งไปตะเกียร์ นะคือ งานทุกอย่างมันจะบอกเราเองฟ้องเราเอง ไม่ต้องไป ถามบางทีผมก็ถามหรอก ส่งมาแล้วกันจะดูให้คือจบเลย ผมจะรื้อดูวิเคราะห์บางทีจุดอ้าวดูไปแล้วมันไม่ใช่ในเกียร์นี่แต่ต้นเหตุจริงไม่ใช่เกียร์ผมก็จะบอกว่าเอาไปเช็คระบบไฟนะมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า จุดนี้จุดนี้ล็อกอัพไม่ทำงานอะไรอย่างนี้คืออาการเย็นฟ้องก็จริงแต่ต้นเหตุไม่ใช่ ผมก็จะให้แจ้งทางนู้นว่าต้นครัวเช็คระบบไฟนะเพราะรถไม่ได้มา ตะเกียร์คือผมทำงานรับจบที่ตรงนี้จุดนี้โอเคผ่าน แก้ไขให้แล้วแต่ว่าต้นตอยังไม่ได้แก้ ก็ให้ไปจัดการต้นตอด้วยไม่งั้นก็เดี๋ยวพังอีก ผมก็จะมีวิธีบอกผม นะครับนี่คือการ บอกกันคร่าวๆให้ฟังเพราะว่ามันมี มีหลายท่านก็คือไม่มั่นใจว่าส่งมาแต่เกียร์เงี้ย ส่งมาแต่เกียร์เงี้ยมันแล้วมันจะผ่านไหม จะใช้ได้หรือเปล่า แล้วเกิดใช้ไม่ได้ขึ้นมา คือก่อนจะส่งผมต้องรับประกันแล้วว่าโอเค มันผ่านนะ โอเคเช็คแล้วนะ test แล้วนะอันนี้วาล์วไม่ติดขัดนะตัวนี้มาทำงานตัวนะลูกสูบอัดไม่รั่วนะ คือผมจะเช็คนี้แล้วก่อนทุกลูกถึงจะแพ็คส่ง